ใบพัดลม hatari สิบแปด นิ้วใช้ได้กับ hatari สิบแปด นิ้วยี่ห้อเดียวนะครับใบ hatari สิบแปด นิ้วไปใส่มิตซูบิชิสิบแปด นิ้วอิมเมอร์เฟกสิบแปด นิ้วไอวิกเตอร์สิบแปด นิ้วไม่ได้นะครับ hatari มันใช้ของมันอยู่ยี่ห้อเดียวนะฮะนี่อันนี้เป็นมิตซูบิชินะครับไปซื้อมานะครับใส่แล้วอย่างนี้นะฮะลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนใบแล้วเสียงดังนะครับก็เพราะว่า hatari แกนเก้ามิลแกนพัดลมขนาดเก้ามิลแกนพัดลมส่วนใหญ่จะเป็นแปดมิลฉะนั้นเวลาไปซื้อใบพัดนะครับต้องเอาใบของมันนะครับอิมเมอร์เฟกนะครับ วิกเตอร์มิตซูบิชินี่แทนกันได้หมดนะฮะยกเว้น hatari สิบแปด นิ้วแทนใครเขาไม่ได้นะครับ hatari สิบแปด นิ้วใส่ของ hatari สิบแปด นิ้วได้ยี่ห้อเดียวนะครับสำหรับใบพัดนะครับเพราะว่าแกนเขาเก้ามิลเนี่ยใส่แล้วเป็นแบบนี้ อ่าคราวนี้ซื้อมาแล้วนะครับจะทำยังไงก็ต้องมาแก้ไขกันนะครับก็มาดูวิธีแก้ไขกันครับ นะเอาออกมาก่อนนะครับเจ้ากล่องกระดาษเนี่ยหนาประมาณมิลหนึ่งนะเอามาตัด นะฮะตัด แล้วเราใช้แกนนี่แหละเป็นแบบนะฮะพันรอบแกนไป รอบเดียวนะฮะแล้วก็ตัดนะฮะ เอาแค่พอดีนะครับแค่พอดี นะฮะแย่แย่ไปในรู นะแย่ไป ง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ ใส่ไปปั๊บ นะครับแล้วเราก็ล็อกล็อกตู้ก่อนล็อกตู้ก่อน ครับตอนนี้ก็ นะได้แล้วครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสั่นไหมนะฮะเดี๋ยวดูว่าสั่นไหมนะครับ ก็ไม่เต้นแล้วนะฮะใช้ได้นะครับไม่เต้นแล้วนะครับตอนแรกมันสั่นนะฮะเพราะว่าใบมันหลวมมากนะครับ มันหายหลวมแล้วนะครับ พอมาเรียบร้อยเราก็เอามาเอากาวกาวร้อนเนี่ยหยอดหยอดลงไปนะฮะมันจะได้ติดนะครับกาวร้อนไปหน่อยหน่อยเดียวก็พอฮะ ติดแล้วนะฮะติดแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะฮะอย่าใส่ไปทางนี้นะครับเดี๋ยวไปติดแกนลำบากตอนเอาออกครับ อ่า จงจำไว้ว่าใบพัด hatari สิบแปด นิ้ว เอาไปใส่แทนพัดลม สิบแปด นิ้วยี่ห้ออื่นไม่ได้ ขนาดรูไม่เท่ากัน ใบพัดลม hatari สิบแปด นิ้ว ใช้กับ พัดลม hatari สิบแปด นิ้ว เท่านั้น ใส่ยี่ห้ออื่นไม่ได้ครับ จบข่าว